สวัสดีครับ นี่เป็นวิธีการใช้งานในส่วนของการสร้าง Conversion API นะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเชื่อมต่อเพจมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อเพจเนี่ย ผมแนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ในการเชื่อมต่อเพจเนาะนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเพจเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือว่าเราจะต้องทำการสร้างออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก่อนนะ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่กล่องข้อความนะครับ แล้วก็มองหาเพจที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ Conversion API นะครับ ให้เราคลิกไปที่อย่างน้อยลูกค้าหนึ่งคนเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีลูกค้าเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เราเอาของเราเองนี่แหละครับ ทักไปในเพจดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของผมนะครับ เข้าไปในเพจนี้นะฮะ ผมก็จะสร้างสมมุตินะว่าเราเป็นการสร้างออเดอร์นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ชื่อของลูกค้าไปเลยนะครับนี่คือเป็นการทดสอบนะฮะ แล้วก็ที่อยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์เนาะ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ก็คือของลูกค้าตามจริงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเพศนะนะครับ จะมีการเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสร้างออเดอร์นะครับ ให้กดคลิกสร้างออเดอร์ก่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถจะเลือกพิมพ์ก็ได้นะครับนะฮะพิมพ์สินค้าที่เราขายหรือจะเลือกยี่ห้อสินค้าก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในนี้ผมจะเลือกในส่วนของ Journeytech นะครับ ผมก็กดบวกไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นในส่วนของการโอนเงินนะครับ ก็จะมีในส่วนของการค่าส่งเนี่ย จะมีในส่วนการตั้งค่าค่าส่งนะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลือกค่าส่งนะครับ จะเป็นค่าส่งเริ่มต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็น หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็กำหนดชำระแล้วนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครทำธนาคารแล้วก็เลือกธนาคาร แล้วก็วันที่ที่ลูกค้าโอนนะครับ โอเค จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครมีธนาคารแล้วก็เลือกธนาคารได้ แต่ว่าในคลิปตรงนี้ยังไม่ได้สร้างในการตั้งค่าของธนาคารไว้นะครับ ก็เลยไม่มี list นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกบันทึกได้เลยนะครับ ระบบเนี่ยก็จะทำการสรุปยอดออเดอร์ให้เป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือว่ารายละเอียดที่ลูกค้าสั่งซื้อคืออะไรนะฮะ แล้วก็รายการที่ลูกค้าสั่งซื้อนั้นคืออะไรนะครับ รวมถึงยอดที่ลูกค้าสั่งซื้อคืออะไร ประเภทเป็นโอนเงินหรือเก็บปลายทางวันที่เท่าไหร่นะครับ ลูกค้าชื่ออะไร รวมถึงคนนี้คือข้อมูลในการจัดส่งของลูกค้านะครับ แล้ว Facebook ของลูกค้านั้นชื่ออะไรนะฮะ แล้วก็มาจากเพจไหน แล้วก็เซลล์แอดมินที่ขายเนี่ยคือคนไหนนะฮะ หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้กลับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เราจะมาสร้างในการ Connect Conversion API กันนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกเมนูตรงนี้นะฮะ Conversion นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือก Conversion API ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราเลือกเพจที่เราต้องการจะไว้อาจจะผูกนะฮะ ก็คือเป็นเพจของ Juntek เนาะ เมื่อกี้ที่เราทำ หลังจากนั้นนะฮะ ให้กลับเข้าไปในที่ในส่วนของ Facebook นะฮะ Business Suite นะครับ นะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเข้าไปในส่วนของ Business Suite ที่เพจนั้นเนี่ยอยู่ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอาเพจเข้าไปสู่ในส่วนของ Business Suite เนี่ย เราก็เลือกเอา Business ที่เราต้องการจะเก็บ Pixel เนาะ ในการสร้าง Conversion API ในการเก็บ Pixel เนี่ย จำเป็นจะต้องสร้างบัญชีธุรกิจก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะสร้างในส่วนของ อ่า Pixel ได้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ผมจะสร้างนะครับ Pixel ไว้ในส่วนของ Business ตัวนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ขีดสามขีดตรงนี้ แล้วก็เลือก อ่า การจัดการเหตุการณ์นะครับ คนที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ เขาจะไม่มี Pixel ให้นะนะครับ ง่ายๆเลยครับ ผมแนะนำอย่างนี้ ให้กดเข้าไปที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ การตั้งค่าธุรกิจนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีธุรกิจที่ต้องการเนาะ ก็คือเป็นบัญชีนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่ที่มาของข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกชุดข้อมูลนะฮะ เพราะว่า Pixel เนี่ยมันที่มันเอ๋อนะครับ เอ่อ Facebook อาจจะพังอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ให้เราถ้าเกิดใครยังไม่มี Pixel เนาะ ผมแนะนำว่าให้กดเพิ่มนะครับ แล้วก็สร้าง Pixel ไว้ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ในการเก็บข้อมูล Data ในส่วนของการสร้าง Pixel เนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดเพจไหนที่ขายเป็นสินค้า category เดียวกัน ผมเองก็แนะนำว่าให้เอา Data ตรงนั้นนะยิงเก็บมาไว้ Pixel Pixel ตัวเดียวกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้ามันต่าง category กัน ผมก็แนะนำว่าให้เก็บแยก Pixel กันเนาะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมเก็บ Pixel มาจาก crmixer ผมก็ตั้งชื่อเลย แบบนี้นะฮะ แล้วก็กดสร้างนะครับ รอสักพักนะครับผม มาแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องกำหนดว่าผู้คนนะครับ ก็หมายถึงว่าแอดมินคนไหนที่ต้องการจะให้เขามีสิทธิ์ในการใช้ Pixel ตรงนี้บ้างนะครับ กดกำหนดผู้คนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกผู้คนเข้ามานะครับ ผมเลือกทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าผมจะให้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ในการยิงแอดเนี่ย ผมให้ทุกคนเลยเข้ามาได้ ผมก็กำหนดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนาะ ให้เข้าไปที่เมนูสินทรัพย์ที่เชื่อมต่อกันนะครับ เราจะกำหนดสินทรัพย์ก็คือว่าเราจะให้บัญชีธุรกิจ อ่า บัญชีโฆษณาตัวไหนเนี่ย ที่มีสิทธิ์ในการใช้ Pixel ตัวนี้ได้ ก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับผมเนาะนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้กดปุ่มเปิดตัวจัดการเหตุการณ์ด้านมุม อ่า มุม มุมขวามือบนนี้นะฮะ โอเค เขาก็จะพาพาเรานะครับเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า Pixel นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับตั้งค่า เอ พี ไอ Conversion ก่อน ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค เลือกการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเลือกเมนูนี้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ยืนยันอีเมลในตัวจัดการธุรกิจนะครับ ให้กลับไปยืนยันตัวจัดการธุรกิจก่อนโดยใช้อีเมลนะครับ หลังจากที่เรา verify เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถกลับมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เราก็ให้เรากดปุ่มถัดไปนะครับ โอเค แล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะ สีฟ้านี่นะครับ เหตุการณ์เพิ่มเติมเนี่ย ผมแนะนำให้เลือกหนึ่งนะครับ ก็คือการซื้อเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว crmixer เนี่ย จะมีพวก Event Hit Event Name ต่างๆ กลับมาให้เนาะ ซึ่งคาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการลงทะเบียนกลับมาให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อฝั่งขวามือด้านล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เลือกเป็นชื่อจริงนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สามนะเลือกเป็นนามสกุลเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปด้านบนอีกนะครับ เลือกตรงนี้นะฮะ การซื้อ อีเวนต์การซื้อตรงนี้นะครับ เลือกไปเลยนะครับ ลงมาที่ด้านล่างนะครับ แนะนำว่าให้เลือกเมืองนะครับ ไอ ดี ภายนอก ชื่อจริง เบอร์โทรศัพท์ รหัสไปรษณีย์นะครับ คอลัมน์กลางนะครับ แนะนำว่าให้เลือกเพศนะครับ คอลัมน์ที่สามเนี่ย แนะนำให้เลือกประเทศ แล้วก็นามสกุลนะครับ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อครับ นี่ก็คือเป็นบทสรุปของการตั้งค่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วเนี่ย ก็กดยืนยันการตั้งค่าได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกในส่วนของการสำเนาอีกครั้งเนี่ยออกได้เลยเนาะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของต่อมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คุกกี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดก่อนเนาะ กดแก้ไขนะครับ อ่า มันก็จะเปิดให้เรานะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดการจับคู่ขั้นสูงอัตโนมัติเนี่ย ผมแนะนำให้เปิดนะฮะ หลังจากนั้นให้มาคลิกแสดงพารามิเตอร์ข้อมูลลูกค้านะครับ ให้เราเอาอีเมลออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันเกิดออกเนาะนะครับ เพราะตรงนี้ crmixer เนี่ย ก็พูดตรงๆนะครับว่าในส่วนของการทำ Conversion API ในการ get อีเมลมาเนี่ย ณ ตอนนี้แม้แต่ Facebook เองก็ไม่สามารถดึงอีเมลของลูกค้าได้ จนกว่าลูกค้าคนนั้นเขาจะเปิด Public คือว่าเป็นสาธารณะนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่า Facebook เขาอยู่ภายใต้กฎหมาย จี ดี พี อาร์ หรือ พี ดี พี เอ ของบ้านเราเนี่ย ในส่วนของอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ย โดย default นะครับ เขาจะกลายเป็น privacy นั่นคือมี private เราจะไม่สามารถไปเอา data เขาออกมาได้นะครับ ก็เลยว่าในส่วนของอีเมลเนี่ย แล้วก็ในส่วนของวันเกิดเนี่ย แนะนำให้ปิดไว้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ในส่วนของการติดตามโดยที่ไม่ใช้โค้ด แนะนำให้เปิดไว้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้กดการตั้งค่าตรงนี้ขยายการอัปโหลดระบุที่มานะครับ ให้แนะนำเปิดทิ้งไว้นะครับ ในอนาคต crmixer อาจจะมีการนำข้อมูลย้อนหลังประมาณ เก้าสิบ วันกลับมาให้นะครับ แล้วก็นะครับ เราจะเจอคำว่านะครับสิทธิ์การอนุญาตการเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ให้เรากดเลือกแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแก้ไขมันจะกลายเป็นรายการที่อนุญาตเนาะให้กดแก้ไขนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของโดเมนใหม่เข้าไปนะก็คือ app dot crmixer dot com นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็เขาก็จะบอกว่าได้เพิ่มลงในรายการที่อนุญาตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโดเมนอีกโดเมนนึงเนาะก็เป็น app dot crmixer dot com นะเพิ่มเข้ามา นั่นหมายถึงว่าเขาอนุญาตให้เว็บไซต์ของ crmixer นะครับส่งอีเวนต์เหตุการณ์ต่างๆ จากระบบเนี่ยเข้ามาที่ Pixel ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เพิ่มในส่วนของ Event Pixel นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้เลยแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ทุกคนครับอย่าลืมนะ คลิกตรงนี้อีกทีนะ crmixer ก็คือเป็นชื่อ Pixel ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็กลับไปที่การตั้งค่านะนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ไอ ดี ชุดข้อมูลตรงนี้นะ คลิกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปที่ crmixer นะครับ ให้เราเอา ไอ ดี เมื่อกี้เอามาใส่วางได้เลยนะครับ ในส่วนของโทเค็นนะครับ ให้เรากลับไปที่เมื่อกี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นเมนูตรงนี้นะฮะ สร้างโทเค็นการเข้าถึงเนาะ ให้คลิกได้เลยเนาะนะครับ รอสักครู่เขา generate โทเค็นมานะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ crmixer อีกทีเนาะนะครับ แล้วก็วางโทเค็นตรงนี้นะฮะ ส่วนสกุลเงินนะก็เป็น ที เอช บาทนะครับ ใครที่ขายเป็นต่างประเทศ มันจะมีให้เลือกอยู่เป็น ยู เอส ดี แล้วก็ยูโรนะครับ โอเค ส่วนเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มีเว็บไซต์แล้ว ผมแนะนำว่าให้ใช้เว็บไซต์นั้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อเพจ แต่ถ้าใครไม่มีก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นเว็บไซต์ของผมเองก็ได้นะครับ ก็คือ cr www นะครับ crmixer dot com แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อเพจของเรานะครับ อย่างสมมติของผมเป็น Jonitech เนาะนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ crmixer เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์นะครับ แต่เพียงแค่ว่าเวลาเราจะเอาไปสร้าง conversion กำหนดเองเนี่ย เราสามารถระบุที่มาได้ว่าเราต้องการที่จะมาจากเว็บไซต์ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณมีเว็บไซต์อยู่แล้วเนี่ย คุณก็สามารถเลือกได้ทั้งเว็บไซต์ที่มาจากเว็บไซต์จริงๆ แล้วก็เป็นที่มา ยู อาร์ แอล จากเว็บไซต์ที่ส่งจาก crmixer ได้นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ในส่วนของการตั้งค่าบัญชีธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เข้ามาที่การเหตุการณ์ทดสอบตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันว่าเหตุการณ์ของเซิร์ฟเวอร์ของคุณตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะไปเอา Event Code Test มานะครับ กดคัดลอกได้เลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่ในส่วนของ crmixer แล้วก็เอาเหตุการณ์เมื่อกี้เอามาใส่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับ อ่า นี่คือเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นการ test นะครับ ให้เรากดแก้ไขนะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มทดสอบ เอ พี ไอ เนาะ ให้กดปุ่มได้เลยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราส่งสำเร็จเนี่ย เขาจะบอกว่าทดสอบการส่ง ทดสอบการส่งได้สำเร็จนะฮะ กลับไปที่ในส่วนของ เอ่อ conversion เมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่านี่ครับทุกคนมาแล้วนะครับ เขาจะระบุได้ว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยมาจากไหน ก็คือว่าเป็น ยู อาร์ แอล ที่เราใส่เมื่อกี้เนาะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท crmixer ดอท คอม แล้วก็ Johnnytech นะครับ แล้วก็มี พารามิเตอร์อยู่สองอัน ก็คือเป็น value หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ th บาท มาจากเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็นี่ก็คือเป็น information ของลูกค้าทั้งหมดที่เราส่งมาจากระบบของผมนะครับ นั่นหมายถึงว่าแค่นี้นะครับ คุณก็จะสามารถใช้งานในส่วนของ Conversion เอ พี ไอ ได้แล้วนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องมีอย่างน้อยๆนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ purchase ใน เจ็ด วันนะครับ ถึงจะเอาไปยิงโฆษณาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ Facebook เนี่ยจะมี period ในการใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัน นั่นหมายถึงว่าใน ยี่สิบแปด วันเนี่ยคุณควรจะได้อย่างน้อยๆนะฮะ ห้าสิบ ออเดอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ อันนี้มุมมองณปัจจุบันนะ ถ้าเกิดคุณได้ออเดอร์ หนึ่งร้อย ใน เจ็ด วัน ผมแนะนำว่าให้คุณไปยิง conversion ได้เลยนะครับ เป็นยิง conversion แบบ เพิ่มจำนวน conversion เฉยๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ออเดอร์ใน เจ็ด วันได้นะครับ ผมจะแนะนำให้คุณยิงยอดขายหรือ conversion เนี่ยประสิทธิภาพเป็นแบบการซื้อนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งได้ข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ความแม่นในการหาลูกค้านะครับ จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเค นี่เป็นนี่เป็นวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นของการเชื่อมต่อ Conversion เอ พี ไอ นะครับ โอเคฮะ แล้วก็กลับมาที่ crmixer นะ ก็กดบันทึกได้เลยครับ หลังจากนี้นะฮะ ถ้าเกิดในการสร้างออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ คุณสร้างออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้าคลิกลิงก์ใดๆทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่เราสร้างออเดอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะส่ง Conversion เอ พี ไอ กลับไปให้ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะ เป็นนี้ไปเก็บปลายทางด้วย เก็บปลายทางเนี่ยระบบผมจะเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าใครเก็บปลายทางแล้วไม่เก็บค่าส่งลูกค้าก็ใส่เป็นศูนย์ได้นะครับอ่าฮะ แล้วก็แนะนำว่าไปค้างชำระเนาะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับ สังเกตดูจะมีนะฮะ เห็นไหมฮะ สำเร็จ Conversion เอ พี ไอ ไปแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าแค่นี้นะครับ ระบบผมก็จะส่ง Conversion เอ พี ไอ กลับไปให้ Facebook เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการส่งอีเวนต์มาแล้วเนี่ย จะต้องรอเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ในการที่จะสามารถเห็นได้ว่า เอ พี ไอ Conversion ตรงนั้นเนี่ยเขาส่งกลับมาให้เราจริงๆไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติม ทักเข้ามาได้ใน ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าในระดับของการ Advanced ในการใช้ Conversion เอ พี ไอ ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ